มาฮอดแล้วเมืองเรืองแสงช่องเม็กเนาะ อยู่หมู่ 13 พอดีมาทำการทำงานนำก็เลยมาถ่ายรูปให้พี่น้องได้เบิ่ง อาจจะเป็นสถานที่ที่เพิ่นทาสีไว้ สีเรืองแสงกลางคืนมันจะดูสวยงาม เฮาก็เดินมาก็จะมีโรงมีร้านเนาะ เป็นกิมมิคอีกที่หนึ่ง มีภาพวาด ตัวนี้ก็จะเป็นเรืองแสง น่าจะเป็นเรืองแสงสีเขียวตอนกลางคืน ก็จะเป็นชุมชนเนาะ มีร้านกับผงกับข้าว รวมถึงมีร้านเสริมสวยด้วย ตัวนี้เลย ก็จะเป็นแบบอาจจะเป็นแสงสีเสียงช่วงกลางคืนเนาะ ก็มีร้านคงร้านค้าร้านกับข้าว เป็นแบบสวนหย่อมนั่งเล่น แล้วก็มีโครงการวิจัยกัญชาทางการแพทย์หมอพื้นบ้านเนาะ ที่วัดสิรินธรวนารามภูพร้าว เมืองเรืองแสงนะจ๊ะ ทีมงานเขาก็อยู่พุ่น อันนี้เลย รอบ่ายโมง พอดีว่าเขานัดกันบ่ายโมง ที่จะมาให้ความรู้กับประชาชนในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบ นี่เลย มันก็จะเป็นแบบว่าเป็นเรืองแสงแบบนี้ เป็นถนนเรืองแสง ถ้าว่าเพิ่มสีอีกกลางคืนก็จะงาม มื้อคืนมาแล้วมันบ่มีแสงหยัง <laughs> เนาะ เขาเรียกว่าถนนเรืองแสง อาจจะมีเรื่องของมัสซาจเนาะ มีนวด ศูนย์การเรียนรู้พัฒนาการแพทย์แผนไทยก็มี เรืองแสงแบบนี้แหละ นี่เลยพี่น้องให้เบิ่ง เพิ่นก็ติดป้ายเนาะ เมืองเรืองแสงเพิ่นว่า ตอนนี้ก็จะเป็นโซนต่างๆเนาะ มันก็เงียบแน่ละพี่น้อง อำเภอสิรินธรช่องเม็กเนาะ โอ้ มีร้านแบบเนาะ เป็นอีกที่หนึ่ง เป็นสปงสปาไปนวด แบบนี้เลย ขอเข้าไปดูหน่อยนะครับ <laughs> เนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นอีกศูนย์ชุมชนหนึ่งนะครับ
เป็นศูนย์เรียนรู้
ศูนย์เรียนรู้ มีการนวด มัสซาจ เรื่อง มีเสริมสวย
ค่ะ เกี่ยวกับกัญชาทุกชนิดค่ะ
อ๋อกัญชาทุกชนิดมี โอ้ ครบวงจรเนาะ มาที่นี่ก็มีพวกสมุนไพรนำเนาะ สมุนไพร ตัวนี้ก็จะมีสบู่หรือเปล่าเนี่ย อ๋อ สบู่สมุนไพร นี่เลย